ยาอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ธิดารัตน์ จันแดงโค้ชไอซะและโค้ชนาอีมกาแบค่ะ คิดให้น้อยสนุกให้มากลงมือทำให้เยอะไปให้สุดๆ ลุยให้สุดๆ รวยเอง ก่อนหน้านี้นะคะตัวไอซะนะคะเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงค่ะทุกคนค่ะขายมานานหลายปีนะคะรายได้ดีไหมดีค่ะแต่มาสะดุดตรงที่เจอเหตุการณ์นะคะป่วยค่ะไม่สบายค่ะนอนอยู่โรงพยาบาลค่ะงานที่รักงานที่ชอบงานที่ใช่ใหญ่เล่าไม่มีตังเข้าทุกคนค่ะทั้งหมดคิดได้ตอนอยู่โรงพยาบาลทั้งนั้นเลยมีเวลาว่างตอนพักฟื้นใช่ไหมคะเลื่อนดูเพื่อนค่ะติดตามเขานะคะว่าเอ๊ะเขาทำอะไรทำไมเขามีรายได้เยอะจังเลยทุกคนค่ะแล้วก็ได้มาติดต่อและเรียนรู้งานกับเขาสุดท้ายหลงรักในรายได้คิดอย่างเดียวว่าปลดหนี้ฉันได้แน่นอนนะคะทำได้ทำไม่ได้ไม่รู้นะคะแต่กูจะเอาฉันจะทำฉันอยากได้แบบนี้นี่คือตัวฉันเองสุดท้ายท้ายสุดค่ะระบบที่นี่สอนตั้งแต่กอไก่ยันหอนคู่จากคนที่ไม่เป็นติดลบมาทำอยู่ที่นี่รวมตอนนี้เกือบ5ปีรายได้รวมเกือบ10ล้านบาทต้องขอบคุณที่นี่มากๆจริงๆที่พลิกชีวิตผู้หญิงคนนี้และสามีของฉันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือชีวิตดีขึ้นมากเลยค่ะเป้าหมายนะคะที่วางไว้นะคะกับธุรกิจเดอะเจมตอนเข้ามาตอนแรกเลยนะคะคือตั้งใจจะปลดหนี้กับตัวเอง1ปี8เดือนตอนนั้นปลดหนี้หลักล้านได้ทุกคนค่ะหลังจากนั้นปุ๊บเรามีทีมงานที่เข้ามาตลอดเรามีทีมงานที่เดินตามเรามาในทุกๆวันในทุกๆวันสิ่งที่เกิดขึ้นกับเป้าหมายตรงนี้ที่เอซัตตั้งเป้าใน step ถัดไปคือทุกคนที่มาด้วยกันทุกคนที่มาอยู่ด้วยกัน ตรงนี้จะต้องมีรายได้แตะล้านชีวิตจะต้องดีขึ้นเป้าหมายที่ทีมงานวางไว้หน้าที่เราจะต้องสานฝันสานเป้าหมายของเขาให้สำเร็จให้ได้ค่ะนี่คือเป้าหมายที่ตั้งไว้หลังจากนี้หลังจากวินาทีนี้เป็นต้นไปใครที่ได้มาอยู่ด้วยกันใครที่จับมือไอซ่าจับมือนาอีมไม่ปล่อยแน่นอนค่ะฝันคุณจะต้องเป็นจริงให้ได้ด้วยเราและระบบที่นี่ค่ะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้นะคะติดตามอยู่หรือกำลังหาช่องทางรายได้นะคะอีกหนึ่งช่องทางไอซัแนะนำเลยค่ะ The James Innovation เป็นทางเลือกไม่ใช่สิเป็นทางรอดนะคะให้กับทุกคนได้แน่นอนค่ะระบบที่นี่ที่ไอซะพลิกชีวิตและเปลี่ยนแปลงมาได้ไอซะเชื่ออย่างยิ่งว่าไม่ว่าสถานการณ์ที่คุณเจอ เรื่องภาระหนี้สินทำไม่เป็นพูดไม่ถูกไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร แค่คุณวันนี้มีเป้าหมายที่ชัดเจน ขอให้เชื่อในระบบของ The Gems Innovation ช่วยคุณสำเร็จได้แน่นอนค่ะ และมาอยู่ด้วยกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ